ใจยังไงได้บ้าง มันสามารถเปลี่ยนแปลงเราให้ดีกว่าเดิมขึ้นยังไงบ้าง คนเป็นนักแสดง อย่างเราสองคนเป็นนักแสดงเมื่อก่อนมีเงินแบบนี้ไหม แรกๆเลยอ่ะ ไม่มีใช่ไหมแต่ทุกวันนี้มันมีกว่าวันแรกไหมมีกว่าวันแรกประสบการณ์ที่มีก็มีมากกว่าวันแรกถูกต้องไหม ดังนั้นในคำว่าเมื่อก่อนมันไม่มีแต่ปัจจุบันมันมีแปลว่าอะไรมันดีขึ้นถูกต้องป่ะ การดีขึ้นเพราะเราเรียนรู้ใช่ป่ะว่ามันต้องปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเองยังไง คำถามคือพวกเราทุกคนเคยเรียนรู้ในการใช้ชีวิตของตัวเองไหมว่าเราจะต้องปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเองยังไงบ้างจากไอ้บุญที่เราทำแล้วหวังว่ามันจะดี คำถามคือดียังไง ถ้าอาจารย์ถามนักแสดงอาวุโสสองคนนี้ใช้คำว่าอาวุโสได้ไหมได้นะไม่เป็นการดูถูกว่าแก่ใช่ไหม เราก็ต้องยอมรับความเป็นจริงในกล้องหันให้เขาดูซิว่าแก่ไหมเนี่ย ยังมีความสวยงามเป็นธรรมดาเห็นไหมยังมีความสวยงาม ตามเหตุตามปัจจัยอายุเท่าไหร่แล้วนี่ โอ้โห เจ็ดสิบแล้วยังหน้าได้ขนาดนี้ก็อยู่เลยเนี่ยนี่ถ้าอาจารย์เจ็ดสิบนี่ อาจารย์น่าจะนอนติดเตียงแล้วนะในเวลานั้นนะไม่น่าจะมีชีวิตอยู่ปกติได้นะ นี่ถ้าเจ็ดสิบถ้าเป็นเจ็ดสิบคนอื่นนะนมนี่ลากพื้นแล้วนะจะบอกให้ นี่พวกนี้ยังเต่งตึงอยู่เลยนะ เจ็ดสิบบางคนนี่ไม่เหลือนะสภาพบางคนสี่สิบนี่ดูไม่ได้นะเป็นป้าแก่นอนอยู่บ้านนะนั่งเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานนะบางคนอายุเพื่อนอาจารย์เนี่ยอายุแค่สามสิบเก้านะ มันอยู่บ้านนี่แก่มากเลยอ่ะอ้วนปล่อยตัวเองเพแก่ แล้วก็มานั่งบ่นกูไปทำอะไรมาทำวิบากกรรมอะไรมาทำไมผัวทิ้งก็ไม่แปลกกูดูสภาพมึงเป็นกูกูก็ทิ้งอะนะมันจะเหลืออะไรล่ะใช่ไหมล่ะ เพราะอะไรมันไม่เรียนรู้ชีวิตอ่ะ มันไม่เรียนรู้ว่าตัวเองจะต้องปรับปรุงเปลี่ยนแปลงจะจะบอกให้ว่าการปฏิบัติธรรม มันไม่ใช่ไปนั่งสังกตายเป็นป้าแก่นั่งอยู่บ้าน ไม่คิดจะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเองไม่คิดจะทำให้ตัวเองแม้แต่โสดาบันก็ยังทำให้ตัวเองเกิดความสวยงามได้นะโสดาบันเนี่ยยังรักความสวยความงามนะแต่เขาเห็นแล้วว่าไม่มีอะไรเป็นของเขาแต่เขายังมีความยึดอยู่แต่รู้ว่าไม่ใช่ เหมือนเราแบบเราพอใจในพระพุทธรูปองค์เนี่ยอย่างอาจารย์เดินเข้ามาเนี่ยจะบอกโอ้โหรูปสวยจังเลย แต่คำถามคืออาจารย์ต้องเป็นต้องเข้าไปยึดมั่นถือมั่นในพุทธรูปองค์นี้ไหมไม่จำเป็นอาจารย์จำเป็นต้องโอ้ยอยากได้เอาเอากลับบ้านเลยจำเป็นไหมไม่จำเป็นแต่เราชมเชยในความสวยงามนี้ได้เพลินพอใจในความสวยงามนี้ได้แต่ไม่จำเป็นว่าต้องเป็นของเราเท่านั้นมันไม่จำเป็นต้องไปผูกติดนี่มันไม่จำเป็นต้องไปยึดอย่างเดียวนี่ ดังนั้นเรายังพอใจในความสวยงามยังประดับตกแต่งตัวเองให้เกิดความสวยงามได้ตามปกติแต่ให้เรารู้เห็นตามความเป็นจริงว่ามันไม่ใช่เรานะ วันหนึ่งมันจะเดินสู่ความเสื่อมนะ แต่ถ้าเราไม่เข้าใจในบริบทของความเสื่อมมันจะเกิดอะไรขึ้นมันจะเกิดความทุกข์ใจเพราะเราไม่อยากให้มันเดินสู่ความเสื่อม อาจจะถามว่า ทุกวันนี้พวกเราทุกคนยังทำงานได้ แต่ถ้าวันหนึ่งมันเกิดเส้นเลือดในสมองแตกแล้วก็นอนติดเตียง แต่สติสัมปชัญญะยังรับรู้ทุกอย่างนะแค่อาจจะอัมพาตครึ่งซีกแต่การพูดการจาทุกอย่างยังอยู่ได้วันนั้นเราจะเสียใจไหมคำถาม จากเมื่อวานเนี่ยยังเดินเหินทำงานทุกอย่างได้แต่ปัจจุบันเนี่ยต้องนอนเช็ดขี้เช็ดเยี่ยวคำถามคือทุกข์ไหม ทุกข์เพราะอะไรมันเปลี่ยนแปลงกระทันหัน ตั้งรับไม่ทันเนี่ยความแปรปรวนเปลี่ยนแปลงไปเป็นธรรมดา คำถามคือเราทำบุญเรามีโอกาสได้เข้าใจเนื้อหาของคำว่าทำบุญไหมว่าเราทำไปเพื่ออะไร เราทำบุญเรามีโอกาสในการได้ยินได้ฟังธรรมะพระพุทธเจ้ามากขึ้นไหมว่าเราได้ฟังธรรมแล้วจะได้กลับมาปรับปรุงเปลี่ยนแปลงจิตใจตัวเองยังไงเราได้มีบริบทตัวนี้บ้างหรือเปล่า การไปวัดเนี่ยจุดประสงค์ไปเพื่ออะไร ไปได้ยินได้ฟังธรรม ถ้าไป วัดแล้วไม่ได้ฟังธรรมไม่เกิดประโยชน์เพราะการเข้าไปหาสมณะหรือพระภิกษุสงฆ์จุดประสงค์หลักคือเราเนี่ยจะได้ยินได้ฟังธรรม อาหารเนี่ยนำไปถวายไม่ใช่ไปถวายแล้วกลับบ้าน แต่เจตจำนงของการถวายข้าวน้ำยารักษาโรคขีลานปัจจยะเภสัชบริขาร หรือปัจจัยสี่ต่างๆถวายแก่พระจุดประสงค์เพื่ออะไร เพื่อไปฟังธรรมแล้วนำอาหารเหล่านั้นไปตอบแทนต่อพระภิกษุสงฆ์ที่แสดงธรรมให้เราฟัง ดังนั้นการไปที่ใดก็ตามมันไม่จำเป็นต้องเป็นวัดวาอารามสมัยพุทธกาลเนี่ยพระพุทธเจ้าแสดงธรรมเนี่ยไม่ได้แสดงธรรมในวัดนะ พระองค์ทรงเดินไปในที่ใดก็ตามแล้วมีคนเนี่ยมาถามธรรมะพระองค์พระองค์ก็แสดงธรรม ในสมัยพุทธกาลพระองค์เดินเข้าไปหาสมณพราหมณ์เหล่าอื่นในในสถานที่ของเขาในสถานที่ปฏิบัติของเขาแล้วก็ไปสนทนาธรรมกับเขาไปแลกเปลี่ยนความเห็น จนในที่สุดพวกสมณพราหมณ์เหล่าอื่นเนี่ยกลับมาอยู่กับพระพุทธเจ้าหมดเลยขอถวายตัวเป็นพุทธบริษัทสี่ อาจจะตั้งคำถาม ทุกวันนี้เราทำบุญกันเต็มประเทศไปหมดสละเงินสละทองกันมากมายเคยปวารณาตัวตัวเองสักครั้งหนึ่งไหมด้วยกายวาจาใจสุจริตว่าฉันขอถึงซึ่งพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งสูงสุดอันเกษมในชีวิต เคยปวารณาตัวไหม สมณพราหมณ์เหล่าอื่นเนี่ยเวลาเขาสนทนาธรรมกับพระพุทธเจ้าจบนะ เขาบรรลุธรรมเข้าใจธรรมดวงตาเห็นธรรม เขาประกาศด้วยวาจาเปล่งวาจาออกมาต่อหน้าพระพุทธเจ้าว่าข้าพระองค์ขอถึงซึ่งพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่ตั้งนับจากวันนี้เป็นต้นไปไม่ขอหวั่นไหวต่อพระรัตนตรัยอีกต่อไป จะมีที่พึ่งอันเกษมคือรัตนตรัยนี้ตลอดชีวิตจนวันตาย เราเคยประวารณาตัวแบบนี้กันบ้างไหม แล้วคำว่าประวารณาตัวอาจารย์ก็เคยประวารณานะประกาศตนเองเป็นพุทธมามกะ สาวิกาสาวิพวกเราเป็นสาวกอุบาสกอุบาสิกาเราเคยประวารณาตัวอาจารย์เคยประวารณาตัวสมัยเรียนม.ปลายถวายเทียนเข้าพรรษา แล้วเขาก็ให้ประกาศตนเป็นพุทธมามกะเขาให้ประกาศก็ประกาศแต่ตัวเองมีใจน้อมไปไหมไม่เราทำแค่พิธีกรรม เราบอกว่าตัวเราเองเป็นคนพุทธแต่เราเคยศรัทธาพระพุทธเจ้าเราจริงๆไหม โดยส่วนเดียว ไม่เราก็ยังไปนะสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาเบิกแวบเวียนเทียน ต่อชะตาเบิกแวบเวียนเทียมต่อชะตาเบิกแวบเวียนเทียม บูชาเทพต่อชะตาเบิกแวบเวียนเทียมบูชาเทพ ห่างไกลจากกิเลสพระองค์จึงไม่เสียใจ แต่เรานอกใจไหม นอกใจนะ ดังนั้นเมื่อเราเชื่อมั่นในหลักคำสอนพระเจ้าแล้วต้องอย่างลงมั่นอย่างไม่หวั่นไหวในพระองค์โดยส่วนเดียว อินทรีย์ห้ารู้จักไหม ทำบุญกันมาตั้งเยอะแล้วเคยเข้าใจคำว่าอินทรีย์ห้าไหมศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญา ศรัทธาตัวแรกเลยศรัทธาเนี่ยยิงตรงไปที่ใครคนเดียวพระพุทธเจ้า ถ้าขึ้นชื่อว่าศรัทธาไม่ใช่ศรัทธาคนนั้นไม่ใช่ศรัทธาคนนี้ไม่ใช่ศรัทธายิงตรงไปที่ตถาคตเพียงผู้เดียวพระสัมมาสัมพุทธเจ้า คำถามคือในวันนี้เราศรัทธาพระพุทธเจ้าโดยส่วนเดียวไหม ไม่หวั่นไหวต่อพระองค์เลยไหมยังมีการแปรปรวนเปลี่ยนแปลงไปเป็นอย่างอื่นอยู่หรือเปล่ายังมีการปันใจแบ่งใจไปให้เทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์อย่างอื่นไหม ถ้ายังมีอยู่นี่เรียกว่ายังหวั่นไหวอยู่นี่เรียกว่าหวั่นไหวต่อพระรัตนตรัย ดังนั้นถ้าเรายังหวั่นไหวอยู่แสดงว่าศรัทธาเรายังไม่เต็มที่ศรัทธาไม่เต็มตัวอื่นเกิดขึ้นได้ยากไหมยาก เมื่อเราไม่มีศรัทธาเวลาเราฟังธรรมจากใครอ่ะเราจะไม่เชื่อเขาร้อยเปอร์เซ็นต์ สมมุติถ้าเราไม่ศรัทธาในอาจารย์เราจะเชื่อบ้างไม่เชื่อบ้าง เราก็จะเกิดเกิดประโยชน์เพียงส่วนที่เชื่อแต่ส่วนที่อาจารย์พูดไปในส่วนที่ไม่เชื่อเราจะฟังไหมไม่ฟังเหมือนเราไม่ศรัทธาในครูอาจารย์ หรือคนในครอบครัวเราเราจะฟังเขาทุกเรื่องไหมไม่มีทาง ลูกเราถ้าไม่ศรัทธาเราร้อยเปอร์เซ็นต์เขาจะฟังเราทุกเรื่องไหม ไม่มีทางเพราะอะไรเพราะเขาไม่ได้ศรัทธาเราร้อยเปอร์เซ็นต์เขาจะฟังบางเรื่องที่เขารู้สึกว่าเห็นด้วยแต่บางเรื่องที่เขาไม่เห็นด้วยเขาจะไม่ฟังถูกต้องไหม แต่ในหลักคำสอนตั้งแต่โสดาบันขึ้นไปโสดาสกทาอนาคาพระอรหันต์ อริยบุคคลตั้งแต่โสดาบันขึ้นไปเขาจะศรัทธาในพระพุทธเจ้าไม่หวั่นไหวเลย แม้แต่พระพุทธเจ้าเนี่ยเดินพาเขาไปในทิศทางใดก็ตามเขาจะเดินตาม แม้แต่พระพุทธเจ้าเนี่ยเดินพาเขาแล้วพระองค์เนี่ยทรงเดินลงหลุมโคลน โสดาบันก็จะลงตาม ไม่มีการเอ้ยตถาคตเดินลงหลุมโคลนไม่เดินดีกว่าหลบเลี่ยงหน่อยขออ้อมไปแล้วกันไม่มีตถาคตเดินลงหลุมโคลนโสดาบันเดินลงตาม เพราะเขาเชื่อมั่นว่าพระพุทธเจ้าจะไม่มีทางนำเขาไปสู่หนทางแห่งความตกต่ำหรือนำไปสู่ความชิบหายหรือความตายอย่างแน่นอนไม่มีทาง ดังนั้นในเหตุปัจจัยตัวนี้เนี่ยมันจึงเป็นเหตุเป็นปัจจัยที่ทำให้เขาเนี่ยศรัทธาในพระพุทธเจ้าโดยส่วนเดียวดังนั้นตั้งแต่โสดาบันขึ้นไปจึงไม่มีความแปรปรวนเปลี่ยนแปลงรักพระองค์เพียงผู้เดียวไม่ปันใจให้ใครทั้งสิ้นเนี่ยโสดาบัน ดังนั้นถ้าเราอยากจะได้คุณธรรมจริยธรรมของโสดาบันเราก็ต้องฝึกตัวเองในการศรัทธาพระพุทธเจ้าโดยส่วนเดียวไม่แบ่งปันให้ใครไม่หวั่นไหวต่อใครมีพระองค์เพียงคนเดียวต้องศรัทธาเชื่อมั่น เมื่อมีศรัทธาแล้วเนี่ยเราจะมีอะไรต่อไปวิริยะความเพียร ความเพียรพยายามในการที่จะละทิ้งอกุศล เจริญกุศล ทุกวันนี้ในใจเรา ยังมีอกุศลอยู่ไหม ยังมีความรู้สึกอาฆาตพยาบาทคับแค้นใคร อะไรกับใครอยู่ไหมยังติดค้างอะไรใครอยู่ไหม ฟังธรรมทุกวันนี้คุณปุ๊ปิยมาศ ยังโกรธน้องอยู่ไหมน้องหรือพี่นะพี่ ยังมีอยู่ไหมตอนนี้นะตอนนี้รู้สึกตัวเองเบาบางลงบ้างหรือยัง เบาบางลงถ้าเบาบางลงใช้ความพยายามในการกดกดใจตัวเองข่มใจตัวเองไม่ให้ไม่ให้ทะเลาะกับเขาไหม มีพยายามใช่ไหม ไอ้ความพยายามแบบนี้เรียกว่าความเพียร ความเพียรจะเกิดขึ้นได้ที่ทำให้เราไม่โกรธใครมันต้องเกิดจากความเมตตา เราเมตตาพี่สาวเราไหม เมตตาถ้าเราเมตตา เราเมตตาตอนไหน ตอนด่าไปแล้วจะเริ่มรู้สึกเมตตา มันจะเมตตาทุกครั้งที่เราด่าเขาจบเสร็จเรียบร้อยแล้วเพราะมันขาดสติใช่ไหมสุดท้ายปุ๊บกลับมานั่งใหม่ไม่น่าทำแบบนั้นเลยมันเริ่มรู้สึกผิดความเมตตามันดีดตัวขึ้นมาแสดงว่าอะไรกุศลมันรัดตัวช้าไป แต่ถามว่ามีกุศลไหมมีกุศลแต่มันรัดตัวช้าไปหน่อย วิธีการคืออะไรต้องทำความเพียรให้กุศลมันรัดตัวให้เร็วขึ้นก็ต้องฝึกซ้ำๆทุกครั้งที่อารมณ์เกิดขึ้นปุ๊บมันอยากจะโกรธอยากจะทะเลาะเขาอีกแล้วร่างกายต้องการปะทะอีกแล้วทำยังไงรีบรู้ตัวให้เร็วว่าเฮ้ยเราต้องเมตตาสงสารเขานะ เราด่าเขาเขาเสียใจนะเราโดนด่าเรายังเสียใจเลยแล้วเขาโดนด่าเขาจะไม่เสียใจได้ยังไงเราต้องอะไรตั้งความเมตตาความเมตตาเป็นตัวทำลายประหัตประหารต่อความอาฆาตพยาบาทมาตร้าย ความเมตตาเท่านั้นที่เราจะสามารถทำได้ดังนั้นความเพียรจึงต้องฝึกฝนอบรมตัวเองอย่างยิ่งเป็นประจำซ้ำๆจะอ้าปากด่าผัวอีกแล้วจะอ้าปากด่าเมียอีกแล้วทำยังไงอ่ะเมตตาดีดตัวขึ้นมาเลยเฮ้ย เราอยู่กับเขามาตั้งนานเราไม่สงสารเขาเหรอเวลาที่เรากระแทกเราพูดเราแดกดันเขารุนแรงขนาดนี้เราไม่ไม่รู้สึกสงสารเขาเหรอว่าเขาจะรู้สึกเสียใจยังไงเขาแอบไปร้องไห้น้ำตาไหลที่ไหนหรือเปล่าจิตใจเขาจะรู้สึกย่ำแย่ขนาดไหนอย่างเงี้ยเราได้คิดถึงตัวนี้บ้างไหมถ้าเราพิจารณาแบบนี้ตลอดเวลาคำด่าเราจะยุติทันทีการโกรธการเกลียดการอาฆาตพยาบาทมาร้ายมันจะจางคลายดับไปโดยไม่เหลือทันทีเพราะอะไรความเมตตามันเข้ามาจางคลายสิ่งเหล่านี้ไปกุศลมันเข้าไปจับตัวแทน อกุศลมันก็จะดับไปโดยปริยาย เราจำไว้ว่าอะไรก็ตามที่มันเกิดปรากฏขึ้นมาเนี่ยถ้าเราไม่หาอะไรตัวอื่นไปทดแทนมันไอ้ตัวนี้จะตั้งอยู่ของมันอย่างเงี้ยแต่ถ้ามีตัวอื่นเข้าไปทดแทนมันไอ้ตัวนี้จะดับไปแล้วมันจะมีตัวใหม่ขึ้นมาทดแทนแต่คำถามคือเรามีสติสัมปชัญญะไปจับมันได้หรือเปล่าว่าอะไรจะเป็นตัวชดเชยอารมณ์นั้น เราไม่รู้ ประวิธีการคือความเพียรอย่างยิ่งในการพยายามไม่ให้เกิดอกุศลใช้ทุกวิถีทางใช้ทุกหนทางในการดับความอาฆาตพยาบาทมาดร้ายดับการพยาบาทเบียดเบียนออกจากใจให้ได้ต้องมีเจตนาเป็นตัวตั้งแล้วอาศัยความเพียร ความเพียรพยายามในการไม่ว่าร้ายใครไม่ด่าทอต่อว่าใครไม่ดินทาว่าร้ายใครไม่ใส่ร้ายป้ายสีใครไม่ทิ่มแทงใครด้วยวาจาแห่งหอกปากไม่ง่ายนะ เพราะนั้นใครที่กำลังทำความเพียรอยู่คนเนี่ยสมควรแก่การสรรเสริญมันไม่ง่ายในการทำอาจารย์ถามว่าเราเกลียดคนเนี่ยเวลามันเดินมานะแค่มันเดินมาเรายังเกลียดมันเลยอะ ทำไมต้องเดินแบบนี้รำคาญลูกตาเลยอะ แค่มันเดินมาแล้วผมอะลมมันตีผมอะแล้วผมเขาสยายสวยมากเลย อีนี่เกินไปว่ะเกินหน้าเกินตาทำไมต้อง action ตลอดเวลามันเกลียดอะคนมันเกลียดอะแค่ผมปลิวสยายนิดนึงมันยังเกลียดเลยอะ กลิ่นน้ำหอมมันเดินมามาเตะจมูกเราอะมันใช้น้ำหอมยี่ห้อเดียวกับเรามันยังเกลียดเลยอะ อีนี่เลียนแบบทั้งๆที่เขาอาจจะใช้มาก่อนเราก็ได้นะแต่ไปด่าเขาแล้วอีนี่เลียนแบบ เลียนแบบทำไมต้องเลียนแบบแล้วอะไรเริ่มมโนเองว่าเขาเนี่ยทำอะไรทำตามเราหมดทุกอย่างเลยแต่ความเป็นจริงเขาอาจจะทำมาก่อนแล้วก็ได้แต่ด้วยความอาฆาตอ่ะมันจะมองอะไรดีไหมไม่มีทางมองดีเลยมันจะมองแต่เรื่องไม่ดีอย่างเดียวเลยมันจะมองแต่เรื่องอะไรก็ไม่รู้ที่มันเป็นความอาฆาตพยาบาทมาดร้ายเบียดเบียนคนอื่นแต่คำถามคือคนที่ทุกข์คือเขาเหรอ คนที่เดือดร้อนคือเราเราเป็นคนทุกข์เองอ่ะคำถามคือเราเกลียดเขาเขารับรู้กับเราไหมไม่เราด่าเขาตอนนี้เขาอยู่ตรงนู้นอ่ะรู้เรื่องรู้เรื่องไหมไม่เนี่ยในขณะนี้ทุกคนเนี่ยถ้านั่งอยู่ตรงนี้แล้วอาจารย์ชวนทุกคนนินทาคนที่ตัวเองเกลียดคำถามคือคนที่เขาเกลียดเขารับรู้กับเราไหมไม่แล้วคนที่กำลังเผาไหม้ตัวเองกำลังทุกข์ร้อนกับตัวเองคือใครอ่ะ ก็ตัวเองเท่านั้นนะเอาแล้วไปด่าเขาทำไมอ่ะใช่ป่ะเพราะฉะนั้นทุกวันนี้ใครยังนินทาชาวบ้านอยู่ก็ต้องเลิกได้แหละเพราะสุดท้ายแล้วคำนินทามันย้อนกลับมาหาใครอ่ะ ตัวเราเอง สุดท้ายแล้วมันเป็นเรานั่งกินข้าวจานนี้อ่ะเราก็กินไปตักกินไปตักกินไปเราอิ่มหรือคนอื่นอิ่ม เราอิ่มอ้าวเราเป็นคนรับผลจากการกระทำของตัวเองเวลาด่าไปด่าไปด่าไปใครอิ่มในความด่านั้นก็เราเขาอิ่มไหมไม่อิ่ม ดังนั้นผลของการกระทำในการรับผลจากการด่านั้นใครต้องเป็นคนรับผลก็เราอ้าวแล้วไปด่าเขาทำไมอ่ะไปเกลียดเขาทำไมอ่ะไปอาฆาตพยาบาทมาดร้ายเขาทำไมไปทิ่มแทงเขาด้วยวาจาแห่งหอกปากทำไม พระพุทธเจ้าบอกว่าเอาดาบเอาหอกมาแทงกันเนี่ยยังไม่เจ็บปวดรวดร้าวเท่ากับใช้ปากเนี่ยเป็นหอกแล้วแทงกัน ปากนี่อันตรายมาก เรารู้ไหมว่าปากในการนินทาว่าร้ายใส่ร้ายป้ายสีหรือการพูดทำลายคนอื่นเนี่ยมันสามารถทำให้คนเนี่ยไปทำลายชีวิตตัวเองให้ตายได้เลยนะ ถ้าอาจารย์ไม่ได้ฝึกฝนอบรมตัวเองไม่ได้ปฏิบัติธรรมมา แล้วอาจารย์เจอแรกกระแทกขนาดนี้นะไม่แน่อาจจะอาจตายแล้วก็ได้นะ อาจารย์อาจจะอยากทำลายชีวิตตัวเองก็ได้เพราะรู้สึกตัวเองเริ่มไม่มีคุณค่า คนเป็นโรคซึมเศร้าหลายคนในโลกนี้เลยพยายามอยากตายเนี่ยอาจารย์ถามในฐานะที่เราอยู่ในวงการ มันต้องมีคนด่าคนเกลียดคนใส่ร้ายป้ายสีเพราะเป็นกฎของสังคม อาจจะถามว่า เรารับกับมันยังไง ถามทั้งสองคนเนี่ยให้เป็นประสบการณ์คนอื่นเรารับกับมันยังไงทำใจยังไงดีกว่าทำใจยังไงให้ เวลามีคนด่าใส่ร้ายป้ายสีแล้วเรายังสามารถมีชีวิตอยู่ทุกวันนี้ได้โดยมีความสุขในการที่เราทำยังไงถามทีละคน
ก็ไม่รับ
ไม่รับ
ไม่รับแล้วก็ทำใจว่ามีรักก็ต้องมีชัง
เออ
ก็ยอมรับความจริงไป
ยอมรับความจริงแต่มีโกรธไหม
นิดหน่อย
นิดหน่อย
แต่รู้ว่าไปทำอะไรเขาไม่ได้เพราะฉะนั้นก็จะจะไม่ไปใส่ใจมาก
อ่า เก็บมาคิดไหมตอนนอนตอนอะไร
มีบ้างนิดหน่อยช่วงแรกๆตอนเข้าวงการใหม่ๆทำยากมากแต่พออยู่ไปนานๆแล้วรู้ว่าสิ่งแบบนี้มันต้องมีเกิดขึ้น
อืม อืม อืม
ก็เลยทำใจไม่ไม่สนใจ
แล้วเราก็ไม่ทุกข์ใช่ไหม
ไม่ทุกข์ค่ะ
แสดงว่าไม่ทุกข์เพราะเรายอมรับมันได้อ่ะอันนี้เรียกว่าการยอมรับมันได้พอเวลาเรายอมรับอะไรได้ความทุกข์จะเบามากใช้ชีวิตสบายไม่เครียดขัดคุณปุ๊ล่ะ
ตอนเข้าวงการใหม่ๆเนี่ยโดนแรงมากเพราะว่าสมัยนั้นเนี่ยเมื่อเมื่อห้าสิบ
อืม
กว่าปีอะค่ะ คือนักแสดงจะมีแฟนไม่ได้
อ่านักแสดงมีแฟนไม่ได้
แล้วก็มีแฟนมีแฟนก็จะโดนกระหน่ำมากหนังสือพิมพ์ก็จะบอกว่าพูดแรงๆว่าเราหลงผู้ชายลืมตัวไม่ฟังผู้ใหญ่อะไรอย่างเงี้ย
อืม อ่า
แล้วก็แฟนๆก็แบบไม่อยากให้มีแฟน
อืม
พวกแฟนโดนแรงมากไปไหน
อืม
จะเจอกับแฟนก็เจอไม่ได้
อืม
โดนไม่ยอม ก็เคยคือเมื่อก่อนเนี่ยยังเด็กอ่ะก็ก็ยังไม่มีสติยังไม่รู้จักวิธีคิด ก็เลยพอพอพอรู้คือเคยหายใจไม่ได้
อืม
เข้าโรงพยาบาล
อืม
คือแบบเครียดมาก
อืม
ทีนี้ พอไปเรื่อยๆมันมันสร้างความเคยชินแล้วก็รู้จักวิธีที่จะไม่รับฟังไม่รับรู้แต่ถ้ารู้ก็รู้ว่าเราจะทุกข์มาก
อืม
ก็จะพยายามพยายามที่จะไม่รับรู้แต่มันมีหาเมื่อกี้ค่ะอาจารย์แต่มันเบาบางลงแล้วพอระยะเวลานานขึ้นเราก็รู้จักวิธีที่จะ อย่างอาจารย์สอนคุณพูดคือเราไม่รับฟังและยิ่งตอนที่มีปัญหาชีวิตเรื่องครอบครัวโดนแรงมาก มันมันช้ำมากเลยอะไรอย่างเงี้ยก็ใช้วิธีไม่รับฟังอะไรทั้งสิ้นทำบุญ
อืม
สวดมนต์แล้วก็หนังสือพิมพ์ลงอะไรก็ไม่อ่านออกหมดเลย
อืม
เอาออกหมดเลยใครจะพูดเรื่องนี้ก็เดินหนีไป
อืม
ก็ก็ใช้วิธีนั้นมาตลอด
โอ้
ค่ะ
ดีมากนี่เป็นบริบทหนึ่งเรียกว่าหลีกเลี่ยงเขาเรียกว่าสำรวมในอินทรีย์ทวารไม่ให้ตาหูจมูกลิ้นกายใจไปกระทบไม่ให้รับรู้ เราลองดูสองมุมนี้นะสองมุมนี้จะไม่เหมือนกัน มีรับไมค์หน่อยแล้วปิดปิดไมค์มันมันหอน เราสองดูดูสองมุม ทั้งสองทั้งสองมุมของสองคน คนแรกเนี่ยเป็นมุมของการที่ใช้วิธีการยอมรับตามความเป็นจริง แล้วก็อยู่กับมัน มันก็จะดับความทุกข์ลงไปได้อีกคนหนึ่งใช้วิธีการสำรวมอินทรีย์ทวารด้วยการไม่เอาตาเข้าไปเห็นเอาหูเข้าไปได้ยินเอาจมูกเข้าไปดมกลิ่นเอาลิ้นเข้าไปลิ้มรสเอากายเข้าไปสัมผัสเอาใจเข้าไปรู้สึกหลีกเลี่ยงจากสิ่งเหล่านี้เขาเรียกว่าเมื่อผัสสะไม่กระทบความทุกข์ย่อมเกิดขึ้นไม่ได้ ในโลกเราปัจจุบันโซเชียลมันเกิดขึ้นในปัจจุบันเนี่ยนะ แค่มันเห็นข่าวก็ด่าเลยไหม ด่าเลยจริงไม่จริงไม่รู้เราด่าไว้ก่อนอะเพราะอะไรเรารู้สึกมันกระทบแล้วรู้สึกว่าความเห็นของเราไม่ตรงกับเขาเราก็รู้สึกว่าอยากจะด่าเขา อยากจะเกลียดเขาอยากจะอาฆาตพยาบาทมาตร้ายเขาสุดท้ายคนที่ทุกข์คือใคร กลับมาทุกข์อีกแล้วคำถามคือเป็นครอบครัวเราไหมไม่เรารู้จักหรือเปล่าไม่เอาแล้วไปเกี่ยวข้องอะไรกับเขาไปด่าเขาทำไมคำถามแต่สุดท้ายตัวเองทุกข์ด้วยไหม ทุกข์ด้วย เนี่ยปัญหามันเกิดขึ้นจากอะไรจากการที่เราเอาตาเข้าไปเห็น ไอ้จะถามว่าเวลาเราดูข่าวตอนนี้มีข่าวอะไรดังๆเด็กนักศึกษามากรุงเทพก็ได้ที่เอาน้ำร้อนราดกันนะเอาน้ำร้อนไปลวกกันรุ่นน้องอาจารย์เพราะอาจารย์ก็จบมกรุงเทพ เสร็จแล้วปุ๊บเนี่ย เราก็เกลียดอีกคนที่เอาน้ำร้อนราดเขาใช่ไหมแล้วเราก็รู้สึก สงสารคนที่โดนน้ำร้อนราด ใจเราเอาเข้าไปร่วมทั้งสองคนเลยแต่คำถามรู้จักเขาไหม เวลาบางคนเนี่ยในฐานะเป็นพ่อเป็นแม่เห็นลูกตัวเองโดนทำแบบเนี้ยเรารู้สึกเศร้าใจแทนเลยนะโอ้ว่าทำไมมันเป็นแบบนี้ถ้าเป็นลูกเราจะทำยังไงถ้าจะเป็นลูกเรานะไม่ได้เป็นลูกเราแต่เริ่มอะไรเกิดความเห็นอกเห็นใจไอ้เห็นอกเห็นใจเนี่ยเป็นเรื่องดีนะแต่เห็นอกเห็นใจแล้วเกิดความเศร้าหมองตามไปด้วย โอ้ถ้าเป็นลูกเราจะเป็นยังไงวะเนี่ยจะเกิดความหดหู่ขนาดไหน คนมีลูกมันจะรู้สึกเสีย